วันนี้เสนอเมนูแจ่วบอง คั่วครับพริก หอม กระเทียม รากผักชี แล้วก็ตำแล้วก็เดี๋ยวเอาปลาร้ามาตำใส่ เมนูนี้รับรอง สะดือตึง อร่อยจนคว่ำกระปุกกันเลยทีเดียววันนี้ ท้ายด้วยผักชี เรียบร้อยครับ แจ่วปลาร้า แซ่บๆข้าวเหนียวร้อนโอ้มาแซ่บๆครับ